แล้วก็มาถึงรีวิวของเกม Ra Deluxe Edition นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Component ก่อนนะ Component ของตัว Deluxe Edition ของตัว 25 Century Game เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนตัว tile นะครับ หลักๆเลยนะ ถ้าเป็น Deluxe เนี่ยมันจะมีการปรับ tile ที่เราต้อง จั่ว เพราะพวก tile ต่างๆมาทำคะแนนเนี่ยกลายเป็นไม้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ตัว tile เนี่ยเขาทำเป็น heat transfer เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคงทนเนี่ยมันจะอยู่นานมากนะครับ สีมันจะลอกยากมากๆเนาะเพราะว่าเกมนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีการจั่วไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเล่นไปนานๆเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักพวกเกมแบบThe Quack of Quedlinburg หรือว่าจะเป็น Orion อย่างเงี้ยนะฮะเวลาเราจั่วบ่อยๆจากบ่อยๆจากถุงมากๆเนี่ยด้วยความที่มันเป็นกระดาษนะครับบางคนเนี่ยมันมีเหงื่อที่มือเนาะมันก็อาจจะทำให้ตัว tile พวกนี้มันแบบว่าเริ่มเปื่อยเริ่มอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเล่นไปนานๆ tile มันก็จะเริ่มลอกนะฮะก็จะเล่นแล้วก็ไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่เนาะแล้วเนื่องด้วยจากว่า Ra เนี่ยตัวเวอร์ชัน Z-Man เนี่ยมันค่อนข้างหายากมากๆเนาะคือจริงๆมันเป็นเกมค่อนข้าง rare มากๆนะพอมันเปื่อยง่ายเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากหยิบมาเล่นบ่อยๆนะมันก็เลยทำให้ออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนเนี่ยก็คือไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้มากเท่าไหร่ทั้งที่จริงๆอ่ะเกมมันค่อนข้างสนุกนะพอเป็นไม้เนี่ยเราก็ทำให้เราเล่นได้มากขึ้นเนาะแล้วก็เล่นได้บ่อยขึ้นโดยที่เราไม่กลัวว่า tile เนี่ยมันจะสึกหรอนะฮะกับอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับใหญ่ๆเลยเนาะก็คือว่าเวอร์ชันนี้มันมี player board ส่วนตัวนะเพราะว่าตัวเวอร์ชัน Z-Man เนี่ยมันจะไม่มี player board นะทุกคนเนี่ยได้ tile มาก็เอา tile วางไว้หน้าตัวเองเฉยๆนะอันเนี้ยก็มีการทำ art แล้วก็มีการทำตรงนี้เพิ่มขึ้นเนาะตรงบอร์ด player เนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ได้Ian O'Toole มาทำเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ทำ artwork เนี่ยได้สวยงามอยู่แล้วเนาะซึ่งเขาก็จะมีชื่อมาจากพวกเกมของ Vital Lacerda ทั้งหลายนะครับนะแล้วก็สื่อของไอตัว iconography หรือว่าไอคอนเนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเนาะตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่เด็ดมากๆเลยตรงของ component ของตัว Ra เนาะนะครับในอื่นเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับตามคุณภาพของ Deluxe เลยนะครับเพราะฉะนั้น component เนี่ยถือว่าผ่านมากๆเลยนะสำหรับตัว Ra นะฮะ ถัดมาในแง่ของธีมนะ ธีมเกมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเราอ่ะเป็นกษัตริย์ของอียิปต์นะพยายามแข่งกันบริหารบ้านเมืองนะครับด้วยกันที่เราต้องไป auction ก็คือไป bidding tile อ่ะมาแล้วก็พยายามบริหารบ้านเมืองใครได้แต้มเยอะสุดก็จะชนะไปซึ่งแต่ละ tile เนี่ยมันก็จะมีชื่อของมันไม่ว่าจะเป็นตัว monument ตัว god tile ตัวอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับมันพยายามจะพูดว่าเราอ่ะบริหารในหลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นด้าน civilization ด้าน monument สร้าง monument ไหมมี god tile ไหมมีอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนพยายามจะแบบทำให้มันอินธีมแต่จริงๆอ่ะตัวเกมมันอ่ะมันไม่ค่อยมีธีมเท่าไหร่เนาะซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นเกมของ Reiner Knizia มาเยอะๆเนี่ยจะทราบว่า mechanic เนี่ยเขาจะนำธีมมากๆเลยนะสำหรับ Designer คนนี้เนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นความเข้าใจง่ายของเกมแล้วก็มีความลึกนะครับแต่ว่าธีมเนี่ยเขาเหมือนแค่เอามาสวมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ มองว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมแบบอียิปต์นะแบบเอ้ยจะต้องอินธีมเนี่ยผมมองว่าเกมเนี้ยคุณจะไม่ค่อยอินกับธีมเท่าไหร่นะเพราะนั้นธีมเกมเนี้ย themeless เลยนะสำหรับผมนะ ถัดมาในแง่ของ gameplay นะ gameplay เกมนี้เป็นจุดเด่นของเกมมากๆเลยนะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยคุณจะหาเกมที่เป็น auction game หรือว่าเกมประมูลล้วนๆเนี่ยยากแล้วครับ มันไม่ค่อยมีเกมไหนที่เขาทำแล้วนะเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่เป็นเกมประมูลล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่า mechanic เนี่ยมันเป็นการที่คุณอะประมูลทุกตา คือมันไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ก็คือประมูลประมูลเนาะแต่ว่า Ra เนี่ยจะต่างกับ Medici แล้วก็ต่างกับเรื่องของ Modern Art เนี่ยตรงที่ว่าเกมนี้มันมีความ push your luck หน่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการว่าคุณต้องจั่ว tile จากถุง เพื่อมาดูว่า tile ในทั้งหมดเนี่ยที่คุณอยากประมูลเนี่ยมันมีอะไรที่มันเข้ากับลักษณะที่คุณต้องการไหม เพราะว่ามันเกมมันจะเป็นเหมือน set collection อ่ะคือเราต้องพยายามเก็บ set collection ให้มันเข้ากับเซตเพื่อให้ได้แต้มเยอะที่สุดใช่ไหมมันก็จะมีความ push your luck ด้วย แต่ว่าผมมารู้สึกว่าเกมเนี้ยมันไม่ใช่ push your luck แบบประมาณแบบพวก Quacks of Quedlinburg ที่แบบว่าจั่วจั่วจั่วแล้วก็แค่ลุ้นอย่างเดียวว่าเฮ้ย bag building เนี้ยมันจะดวงแตกไหมมันจะหม้อแตกไหม แต่ว่าเกมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีlayer ของการที่เหมือนเรารอได้ดูเชิงก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมชอบตรงที่กฎเกมเนี้ยมันก็จะดีเนาะอย่างเช่นว่ามันจะมีแบบถ้าเราจั่วได้ tile Ra อย่างเงี้ยครับเรามีสิทธิ์ผ่านทั้งหมดก็ได้ คือเราไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราโดนบังคับประมูลจริง แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องประมูลก็ได้นะแต่ว่าการที่คุณจั่วได้ tile Ra เนี่ยมันก็ทำให้โอกาสจบ epoch มันเยอะขึ้นเร็วขึ้น บางคนมันก็จะแบบเฮ้ยรีบว่ะเดี๋ยวจบ epoch แล้วยังไม่ได้ tile อะไรเลยนะขอประมูลดีกว่าอะไรเงี้ยตรงเนี้ยผมชอบมากๆนะฮะแล้วก็มันจะมีจุดที่เป็น layer ต่างๆ เช่นสมมติว่าคุณไปประกาศว่าคุณอยากจะประมูลอย่างเงี้ยเกิดเพื่อนทั้งวงแบบไม่ประมูลอ่ะคุณก็ต้องรับเคราะห์ตรงนั้นไป หรือว่าคุณมองว่าเฮ้ย tile กลุ่มเนี้ยมันเหมาะกับคุณมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่มีคนอยากได้หรอกเงี้ยคุณก็จะได้ tile ไปในราคาที่ถูกนะครับรวมถึงว่าถ้าบางคนที่มันแบบว่าเฮ้ยเล่นเล่นไปเยอะๆหมายถึงว่าประมูลชนะเยอะๆอ่ะสุดท้ายเขาก็จะเข้าวงประมูลไม่ได้นะครับทำให้ คนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ push your luck เพื่อจะได้จั่ว tile ต่อๆไปเนาะซึ่งมันก็จะมีกรณีที่เล่นๆไปอะครับมันจะมีผู้เล่น 1 คนที่แบบเฮ้ยยังไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ว่า tile auction อะเขาเหลือเยอะมาก ซึ่งคนเนี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบ push your luck ตัวเองอะก็คือจั่ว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 แล้วก็ประมูลจั่ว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 แล้วก็ประมูลก็คือต้องไปลุ้นเอาว่ามันจะจบ epoch ก่อน หรือว่าเขาจะได้ tile ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่สนุกมากๆของเกมนี้เลยนะสำหรับผมนะตรงนี้เลย แล้วก็จุดสุดท้ายเลยที่มันเป็นแบบ core mechanic เลยที่ดีเลยก็คือว่าไอตัว auction tile ที่แบบว่ามันเป็นแบบ marker ว่าเฮ้ยเรามีแต้มในการประมูลเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนี้ครับไอตรงเนี้ยคือจุดเด่นเลยเพราะว่าเวลาเราเอาแต้มสูงไปเนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะได้แต้มต่ำในการแลกกลับมาทำให้ epoch หน้าเนี่ยเรามีแต้มต่อในการสู้กับเพื่อนเนี่ยน้อยลงนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่ผมมองว่า mechanic ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็ฉลาดมากๆ เพราะว่าเกมนี้มันเป็น Open Bidding ทุกคนอาจจะเห็นเลยว่าเพื่อนมีแต้มเท่าไหร่ เราจะพอรู้เลยว่าคนนี้มันจะเอาไม่เอานะครับหรือว่าถ้ามันจะเอามันชนะเราแน่นอนอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ผม ค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเรารู้เลยครับ เช่นสมมติว่าเฮ้ยอยากได้ใช่ไหมอยากได้คุณต้องใช้เบอร์นี้เลย เพราะว่าฉันจะเอาเบอร์นี้ลงเงี้ยคือมันก็เป็นการตัดแต้มเพื่อนนะครับ แล้วก็ตอนที่เขาชนะอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องไปแลกไอ้แต้มนั้นอ่ะกับแต้มที่มันอยู่ตรงกลางอีก ซึ่งถ้าเกิดคุณรู้ว่าแต้มตรงกลางมันน้อยอ่ะ คุณก็เหมือนว่าเฮ้ยอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็ต้องเอาอันนี้มาลง แล้วคุณก็ได้แต้มน้อยไปในรอบหน้าด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับ mechanic ตรงนี้นะ ถัดมาในแง่ของ replayability นะ replayability เกมเนี้ยจริง ๆ ถามว่าเยอะไหม ผมมองว่ามันเป็นเกมแบบเกมประมาณแบบติดบ้านนะครับ คือเล่นได้เรื่อยๆนะ มันไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นแล้วแบบจะต้องแบบโห turn pro หรือว่าเล่นอะไรเงี้ย คือมันเป็นเกมที่พอเรานึกถึงเราอยากเล่นอ่ะเราหยิบออกมาเล่นได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะคล้ายๆ ผมให้อารมณ์เหมือนพวก Ticket to Ride เลยครับ คือมันเป็นเกมอมตะ เกมแบบว่าคลาสสิกอ่ะ คุณอยากเล่นเมื่อไหร่คุณก็หยิบมาเล่นนะ นึกถึงอยากเล่น bidding เนี่ยอยากเล่นเกมแนว auction แบบว่าสบายๆ เล่นพักไม่ถึงชั่วโมงจบถ้าเล่นคล่องๆอะไรเงี้ย เกมเนี้ยจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับ มันเลยทำให้ replayability เกมเนี้ยผมมองว่าเยอะมากๆเนาะสำหรับในแง่ของความคลาสสิกของมันนะฮะ คราวนี้มาดูในสิ่งที่ผมชอบนะ สิ่งที่ผมชอบสำหรับเกมเนี้ยเมื่อกี้บอกไปบ้างแล้ว ก็คือเป็นเรื่องของ mechanic ของเกมเลยนะครับ ความฉลาดในการประมูลของเกมนี้ผมชอบมากๆตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Open Bidding อ่ะ ซึ่งปกติอะครับน้อยเกมมากนะที่จะแบบเปิดให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยแต่ละคนมีแต้มเท่าไหร่ แต่ละคนมีเงินเท่าไหร่เงี้ย เพราะว่าเกม Bidding ทั้งหมดอ่ะยังไงคุณก็ต้องเก็บเงินไว้เป็นความลับถูกไหมแต่เกมนี้คุณเห็นเลยครับว่าเพื่อนมีเงินเท่าไหร่ อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือเกมประมูลส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีปัญหาว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่รู้ว่ามูลค่าของตรงนี้มันควรจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมบางคนก็จะแบบว่าเวลาเล่นรอบแรกก็จะอ่ะ1ดอล2ดอล3ดอลอะไรเงี้ยคือมันก็จะ save save ตัวเองอ่ะแต่เกมเนี้ยคุณมีเขาเรียกว่าโทเค็นแต้มอ่ะอยู่ในมือเลยนะครับแค่3-4 อันเท่านั้น คุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าฉันใช้อันนี้ไปรอบหน้าฉันไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรเงี้ยคือเราสามารถรู้ได้เลย แล้วเราก็แค่ดูว่าของตรงนั้นอ่ะเราอยากได้หรือเปล่านะฮะซึ่งตรงเนี้ยดีมากๆเนาะแล้วก็ จุดที่เวอร์ชันเนี้ยมันมีจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็ดีนะครับลบจุดด้อยของเวอร์ชัน Z-Man มากๆเลยนะคือผมรู้สึกว่าพอคุณมี Player Board อ่ะ มันจะทำให้ตรงเนี้ยปิดจุดอ่อนของเกมเดิมได้มากเลย เพราะว่าปกติครับถ้าคุณเล่น Ra เวอร์ชันเก่าๆคุณต้องไปดาวน์โหลดตัว Player Board ที่เขาทำใน BoardGameGeek ออกมา เพราะว่าใน Player Board เนี่ยเขาจะอธิบายว่า tile แต่ละอันอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างเนาะซึ่งตรงเนี้ยพอเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันมีการบอกเลยว่าเฮ้ย tile กลุ่มนี้จะคิดแต้มตอนจบ Epoch แล้วคิดยังไงอะไรเงี้ยครับทำให้เราอ่ะตัดสินใจง่ายขึ้นไม่งั้นเนี่ยเกมเนี้ยปกติเวลาเราเล่นมันจะมีปัญหามากว่าเฮ้ย tile นี้ทำอะไรได้อะแล้วอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยคือเนื่องจากชนิด tile มันเยอะนะครับแล้วมันทำให้ผู้เล่นใหม่อ่ะจะรู้สึกว่ามันดูเยอะไปหมดนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีสัญลักษณ์หรือว่ามีตัวช่วยมีสัญลักษณ์มีพวกอยู่ใน player board เนี่ยช่วยๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลยนะกับอย่างสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยเนาะก็คือ component นะครับดีมากๆเนาะคือ component แบบเนี้ยทำให้ผมมาอยากกางเกมนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมมีเวอร์ชัน Z-Man ซึ่ง เราก็กลัวว่าถ้าเราเล่นไปบ่อยๆเนี่ย tile มันก็จะเริ่มเปื่อยนะครับเพราะว่าอย่างเล่น Quake of Quedlinburg เนี่ยผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ tile พวกที่มันเป็น tile ของไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเน่าหมดแล้วคือมันจะเริ่มเสียหมดแล้วเพราะว่าเราจั่วบ่อย แล้วบางคนในเวลาเล่นอ่ะมันแบบตื่นเต้นนะครับมือมันแบบมีเหงื่อเปียกเหงื่ออย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆก็คือสักพักหนึ่งก็คือลุ่ยหมดนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออพอเป็นเวอร์ชันนี้เราสบายใจ แล้วพอมันเขาเป็น heat transfer ด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่ลอกนะครับมันจะลอกยากคือถ้าเกิดคุณไม่เอาเล็บไปจิกเอาอะไรไปถูให้มันแบบหลุดจริงๆอ่ะไอ้พวกสีพวกนี้มันก็ลอกยากมากๆนะมันจะไม่เหมือนที่เขาเหมือนเคลือบมาไอ้พวกนั้นอ่ะเล่นแป๊บเดียวหลุดหมดนะครับแต่แบบนี้คือทนมากๆเนาะก็ประมาณนี้สำหรับตรงนี้อ่ะจุดสุดท้ายครับผมรู้สึกว่าเกมเนี่ย set up ง่ายนะครับคุณแค่เอาถุงมาวางกลาง player board แล้วก็กลางบอร์ดกลางเล่นได้ละเนาะเอาแต้มมาเรียงเรียงเรียงแค่นี้เองเล่นได้ละเกมนี้มัน set up ง่ายด้วยแล้วมันก็เก็บง่ายมากเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากๆครับสำหรับตัวเกมนี้นะ จุดที่ไม่ค่อยชอบเนาะสำหรับเกมนี้ อันดับแรกเลยผมมองว่าราคามันค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันตกอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ4,000เนาะหรือ 4,000 บาทเลยนะครับสำหรับเกม weight ประมาณนี้นะครับผมว่ามันแพงมากๆเลยนะครับแต่ว่าคุณภาพกับความคลาสสิกที่ได้เนี่ยมันก็รอไปด้วยกันแหละ แต่ถามว่าแพงไหมผมก็ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าก็ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็แรงมากๆนะสำหรับตัวนี้นะไก่จุดหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือตัวกล่องเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบ มันหนาๆอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันหาที่เก็บค่อนข้างยากนะเพราะไซส์เนี่ยมันไม่มาตรฐานนะผมรู้สึกว่าถ้าคุณทำไซส์แบบ30คูณ30เนี่ยแล้วก็ทำให้ตรงนี้มันบางลงเนี่ยจริงๆไซส์มันเก็บง่ายกว่าไซส์แบบเนี้ยมันจะเป็นไซส์แบบ Gloomhaven Jaws of the Lion อ่ะทำให้จริงๆมันหาที่เก็บบนชั้นค่อนข้างยากพอสมควรเนาะมันก็เป็นส่วนตัวแล้วกันนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเนาะเพราะว่าจริงๆหาจุดติเกมเนี้ยยากมากๆเนาะผมไม่ค่อยเจอจุดติเท่าไหร่นะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจุดติที่ผมพูดไปแล้วแหละก็คือว่าเป็นเรื่องการนับคะแนนนะแต่ว่าเวอร์ชันนี้มันแก้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่รู้จะติอะไรละนะฮะก็อีกอันหนึ่งคือตัวผมอะรู้สึกว่ากฎเกมเนี้ยมันอ่านแอบเข้าใจยากไปหน่อย คือ ตอนผมเล่นแรกๆอ่ะมันมีปัญหามากๆเลยคือเหมือนเราอ่ะเข้าใจการประมูลเกมนี้ผิดนะครับพอเล่นเกมไปสักพักเนี่ยกลับมาอ่านใหม่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆกฎมันเขียนค่อนข้างอ่านยากพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าการประมูลเกมนี้มันมีหลายรูปแบบเนาะมันมีตั้งแต่ว่าคุณโดน invoke ด้วย Ra tile ใช่ไหมคุณประมูลเอง คุณเปิดประมูลเองแล้วเปิดประมูลเองมันก็มี 2 กรณี กรณีแรกคือ tile มันเต็มแล้วนะครับก็เลยโดนบังคับประมูลกับกรณีที่2เนี่ยก็คือว่าคุณ เลือกที่จะเปิดประมูลเองอะนะครับแล้วมันก็มีว่าผ่านได้ไหมไม่ผ่านผ่านไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันจะมีตรงเนี้ยที่มันจุกจิกจุกจิกนิดนึงนะแต่ว่าเล่นไปเรื่อยก็จะชินเองนะแต่ว่าตอนแรกๆอ่านเราค่อนข้างจะงงมากๆเลยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับว่าเล่นแรกๆตาแรกๆเนี่ยมีโอกาสเล่นผิดสูงมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะประมาณนี้นะสำหรับข้อติ ถึงเวลาให้คะแนนดีกว่าครับสำหรับเกม Ra เนาะผมจะให้เป็นเกม recommend นะครับจริงๆเนี่ยเกือบจะให้เป็นเกมในดวงใจแล้ว แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมไปเจอเกมประมูลเกมอื่นที่ผมถูกใจกว่าเกมนี้นะฮะก็เลยตกมาหน่อยนะก็เลยกลายเป็นเกม recommend เนาะคือสำหรับคนที่เป็นสาวก Reiner Knizia เนี่ยที่คุณชอบเกมไม่ว่าจะเป็น Samurai Modern Art นะฮะเนี่ยพวกเนี้ยคุณต้องถูกใจ Ra ครับเพราะว่า Ra เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่ามันเป็นแบบเกมแบบ clean clean กดง่ายๆนะฮะแต่ว่าลึกนะแล้วก็มีการตัดสินใจที่ค่อนข้าง layer ในการตัดสินใจอะผมว่าค่อนข้างดี คือไม่ได้หนักจนปวดหัวมากๆเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เบาหวิวหรือว่า push your luck จนแบบเฮฮาปาร์ตี้ซะทีเดียวเนาะผมเลยมองว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมสำหรับเกมเมอร์นะครับที่อาจจะเป็นแบบชอบ Family Weight หน่อยๆ อะไรเงี้ย คือแบบว่าเล่นกับที่บ้านก็ได้เนาะ แล้วเกมเนี้ยเล่นได้ถึง 5 คนนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นข้อดีของเกมแบบนี้เลยนะทำให้การเล่นเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันจะเล่น 2 คนไม่ได้เนาะ แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยกับ Z-Man เนี่ยมันมีกฎสำหรับเล่น 2 คนนะ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้แนะนำให้เล่น 2 คนเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าเกมประมูลอ่ะอย่างน้อยเกมเนี้ยต้องเล่นสัก 3 คนขึ้นไปนะถึงจะกำลังดีเนาะก็เป็นเกมดีเกมหนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมีติดบ้านไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาว่าราคามันค่อนข้างจะแรงไปนิดนึงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเกม Ra Deluxe Edition ของ 25 century game นะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของ Channel Doc Guide นะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ